นี่ ตาอีทมาเจอตัว X งงนะครับตาอีทงงว่าตัว X ตัว X คืออะไรนะครับ มีจุดแปลกอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตาอีทเพิ่งสังเกตนะครับ คือยางแต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะครับ มีอะไรแนะนำไหมเด็ดๆนะครับ
ต้องเป็นผัดไทยค่ะ ผัดไทยอร่อยที่สุดค่ะ
ผัดไทยอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ผัดไทยเส้นเล็ก
เส้นเล็กใช่ไหม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันกับตาอีทอีซีดสุดจี๊ดทุกเมนูนะครับ วันนี้ตาอีทไม่ได้มาทำกับข้าว แต่ตาอีทจะพาไปกินผัดไทย 5 บาทนะครับ ผัดไทย 5 บาทมีอยู่จริงๆในจังหวัดราชบุรี วันนี้ตาอีทก็เลยเตรียมตัวแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราไปนะครับ ไปกินดู แล้วสถานที่อยู่ตรงไหนเบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ อยู่ในจังหวัดราชบุรี วันนี้เป็นเมนูเด็ดๆนะครับ ผัดไทย 5 บาท ไปกับตาอีทเลยครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปกับช่องของตาอีทอีซีดสุดจี๊ดทุกเมนูครับผมไปกันเลยครับ นะครับผมที่อยู่ข้างหน้า ของตาอีทก็จะเป็นร้านผัดไทย 5 บาทนะครับ ที่จังหวัดราชบุรีนะครับ ก็จะมีคนเข้ามาซื้อค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นรถเข้ามาจอดแล้วค่อนข้างเยอะมากนะครับ ก็เส้นทางนะครับ เส้นทางปุ๊บ จะดู ด้านนี้นะครับ เส้นทางถนนด้านนี้ก็จะไป ตำบลคูบัวนะครับ วัดโขงสุวรรณคีรีนะครับ ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ นี่ครับ ด้านฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น บายพาสนะครับ เป็นถนนบายพาสนะครับ ที่เข้าตัวเมืองราชบุรีนะครับผม ตอนนี้ถึงแล้วนะครับ เป็นร้านผัดไทย 5 บาทนะครับ นี่นะครับบรรยากาศของร้านนะครับ เป็นชื่อร้านผัดไทยตายายนะครับ 5 บาทนะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศในร้านครับ เนี่ยมีคนมาเข้าแถวซื้อกันเยอะนะครับ ก็อยู่ ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นเส้นทางของสะพานช่วงระหว่าง ติดกับบายพาสนะครับ แล้วก็เส้นทางจะไป ตำบลคูบัวนะครับ ตอนนี้ลูกค้าไปแล้วก็ว่างแล้วเดี๋ยวนี้จะเข้าไปซื้อครับ ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้มีลูกค้ามาอีกแล้วนะครับ นี่ครับก็คือ
Okay.
มาซื้อผัดไทยเหมือนกันนะครับจังหวะที่นี้จะเข้าไปพอดีลูกค้ามาก็ให้ลูกค้าซื้อก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูกันว่ามี อะไรบ้างนะครับ มีเส้นอะไรบ้างในผัดไทยนี้เห็นได้ข่าวว่า เขาบอกมาว่ามีให้เลือกหลายอย่างนะครับ เอามาเจอเจ้าของร้าน ครับผมขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จากช่องของตาอีทนะครับผม วันนี้ก็มา มีอะไรแนะนำมั้งครับในวันนี้ของผัดไทย นะครับ มีอะไรมีวุ้นเส้นด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้เป็นผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ
อ๋อนี่ครับคือผัดไทยวุ้นเส้น นี่นะครับคือห่อละ5 บาทอร่อยได้นะครับของถูกในจังหวัดราชบุรีนะครับ เมนูข้างหน้าก็จะมีเป็นหมี่ผัดนะครับ มีเป็นมาม่าผัดขี้เมาอ่ะเด็ดนะครับสูตรนี้สูตรเด็ด คือตาอีชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับผมและอันนี้เป็นผัดไทย ทุกอย่างนี้5 บาทหมดเลยใช่ไหม
5 บาทหมดเลย
ครับ นี่ขายมานานหรือยังตรงนี้ขายมานานหรือยัง
ขายมาตั้งแต่โควิดปีที่แล้ว
ตั้งแต่ช่วงโควิด
ใช่ช่วงโควิดก่อนหน้านี้ค่ะ
วันหนึ่งทำ หลายห่อไหมเยอะไหมหรือว่า
มันหนูไม่ได้นับห่อแต่ก็เยอะอยู่
เหรอ อ๋อก็เยอะอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับขอแนะนำนะครับในจังหวัดราชบุรีนะครับของถูกนะตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาทานกันได้นะครับของถูกนะครับเป็นผัดไทยนะครับห่อละ5 บาทนะครับตีขอย้ำนะครับห่อละ5 บาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะซื้อไปแล้วเดี๋ยวลองไปรีวิวดูรสชาติเป็นไงนะครับ เห็นเขาว่าเด็ดนะครับแต่อียังไม่เคยมาชิมแต่จะลองมาชิมนะครับวันนี้ทุกทีก็ทำแต่อาหารวันนี้ก็เลยมาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ลองมาหาซื้อทานดูนะครับ เพราะไม่ค่อยมีเวลาด้วยครับช่วงนี้งานยุ่งนะครับ นี่ ตาอีทมาเจอตัว X งงนะครับตาอีทงงว่าตัว X ตัว X คืออะไรนะครับ
ผัดไทยไม่ใส่พริกค่ะ
อ๋อผัดไทยไม่ใส่พริกใช่ไหมก็คือเป็น
ใช่ค่ะเป็นของเด็กค่ะของเด็กทานได้
อ๋อเป็นของเด็กเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับ ดีนะครับดีนะครับเป็นไอเดียที่ดีนะครับ สำหรับเด็กนะครับ มีจุดแปลกอีกจุดหนึ่งนะครับที่ตาอีทเพิ่งสังเกตนะครับ คือยางแต่ละสีจะไม่เหมือนกันนะครับยางแต่ละสีจะไม่เหมือนกันอย่างมาม่าผัดขี้เมาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ มีผัดจะเป็นสีเขียวนะครับ วุ้นเส้นก็จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ผัดไทยก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน แล้วก็ตัว X ก็จะเป็นสีแดงผมว่าไอเดียดีครับ
Okay.
อย่าลืมนะครับมาลองชิมกันดูมาลองทานกันดูนะครับกับร้านผัดไทย5 บาทอยู่ตรงทาง เอาติดกับบายพาสนะครับติดกับทางรถไฟนะครับบายพาสติดทางรถไฟเส้นทางที่จะไปคูบัวนะครับแต่อีแนะนำครับผมมาทานกันได้เลยนะครับถ้าเกิดมาไม่ถูกมีเบอร์โทรนะครับ ร้านตายายนะครับ นี่นะครับเบอร์โทร ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาอีจะแปะไว้ข้างล่างให้นะครับว่าสถานที่อยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็เบอร์พร้อมเบอร์โทรนะครับเดี๋ยวจะแปะไว้ให้แล้วก็เดี๋ยวยังไงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในจังหวัดราชบุรี มาอุดหนุนกันนะครับของถูกอร่อยนะครับ มีอะไรแนะนำไหมเด็ดๆนะครับ
ต้องเป็นผัดไทยค่ะผัดไทยอร่อยที่สุดค่ะ
ผัดไทยอร่อยที่สุดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะผัดไทยเส้นเล็ก
เส้นเล็กใช่ไหม
Okay.
อ๋อ ไม่มีเอาบะหมี่มาทำมั้งเหรอมีไหมมีเอาบะหมี่มาทำไหม
คะ อันนี้เป็นเส้นหมี่ค่ะ
เส้นหมี่ไม่เส้นบะหมี่เส้นอะไรพวกนี้ไม่มี
บะหมี่เหรอคะบะหมี่ไม่ได้ทำ
ยังไม่เคยลองใช่ไหม โอเคนะครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับตาอีทฝากไว้เดี๋ยวตาอีทแปะเบอร์โทรไว้นะครับผมเป็นไงเพื่อนๆพี่น้องนะครับ ที่ใกล้ๆในจังหวัดราชบุรีมาชิมดูนะครับผม มาครับ วันนี้ตาอีทจะมารีวิวเขาเรียกอะไรนะ street food เป็นอาหารไทยนะครับเป็น street food ก็คือเมื่อกี้ไปที่ร้านมาละเป็นผัดไทย5 บาท นะครับตาอีทซื้อมาก็ หลายห่ออยู่เหมือนกัน จำไม่ได้แล้วว่าสีเขียวคืออะไรนะครับ แต่จำได้ตัวนี้ก็คือเป็นสีเหลืองเป็นมอม้าเขาเขียนมาคือเป็นมาม่าผัดขี้เมา นี่นะครับมาม่าผัดขี้เมา แล้วก็จะมีเส้นสีแดง เส้นสีแดงถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็นวุ้นเส้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูเนี่ย เขาจะมีสัญลักษณ์นะจะมีสัญลักษณ์มาให้แล้วก็จะมี ที่จำได้ง่ายที่สุดก็คือ อันนี้นะครับตัว X ตัว X ก็คือจะไม่มีพริกนะอันนี้คือเป็นเหมือนเป็นผัดไทยเด็กนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่า อันไหนเป็นยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ดูนะครับสีจากเนี่ยแหละสีจากยางเนี่ยนะครับ มาลองมาชิมกันดูนะครับ นะครับเดี๋ยวตอนนี้จะมารีวิวนะครับ อันแรกก็จะเป็นมาม่าผัดขี้เมานะครับ ถึงครับช่วงถึงครับ อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะครับ อร่อยครับของเขาอร่อยจริง แต่ว่าเปรี้ยวเนี่ยของเขาปุ๊บเนี่ยเป็นเปรี้ยวที่ส้มมะขาม มันจะกลมกล่อมนะครับอร่อยครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับพูดจริงๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยู่ด้านเลมาครับร้านนี้เลยนะครับผัดไทย5 บาทนะครับ พิกัดไปยินบอกไว้แล้วอยู่ตรงไหนครับก็เดี๋ยว ไปทิ้งเบอร์โทรไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าเกิดใครมาไม่ถูกโทรถามได้เลยนะครับ อันนี้เป็นวุ้นเส้นเส้นหมี่นะครับ อร่อย อร่อยทุกอย่าง อันนี้เขาบอกที่ร้านเขาสูตรเด็ดก็คือเขาบอกว่าของเขาเป็นเส้นเล็กผัดไทยนะครับเส้นเล็กผัดไทย ไม่ขี้เหร่นะครับ5 บาทไม่ขี้เหร่นะครับห่อเขาใหญ่อยู่นะครับ ตีการันตีครับ2 นิ้วเลยครับเด็ดมากครับ ครับวันนี้ตาอีทมารีวิวเป็นร้านผัดไทย5 บาทของตายายนะครับ พิกัดบอกไปแล้ว เบอร์โทรอยู่ข้างล่าง ถ้าเกิดใครไปไม่ถูกนะครับ โทรถามร้านอยู่ตรงไหน เพื่อนๆที่มาจากเส้นบายพาสมาจากทางนครปฐมมาจากกรุงเทพ ผ่านบายพาสลาดลีนะครับ แล้วไม่ไกลร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากบายพาสเข้าไปได้นะครับ อร่อยนะครับเป็นเมนูหลายอย่างในผัดไทยก็จะเป็นเส้นเล็ก เส้นหมี่วุ้นเส้น มาม่าผัดขี้เมา สัญลักษณ์มียางบอกแล้วตัว X คือไม่ใส่พริกสำหรับเด็กนะครับผม ครับ คลิปนี้ตีก็ขอจบรีวิวผัดไทยเพียงแค่นี้นะครับ นำของดีมาฝากกันกับคนราชบุรีนะครับผม ขอขอบคุณมากๆกับ รีวิวในวันนี้ก็คือ ผัดไทย 5 บาทนะครับผัดไทย 5 บาทนะครับ จังหวัดราชบุรีครับผมขอบคุณมากๆครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกับช่องของ EDC ด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับเด็ดมากครับผม